สวัสดีครับทุกท่านวันนี้อยู่กับผมเมโลดี้คนเดิมนะครับผมวันนี้ก็สู่ไลน์ Get Rich หรือว่าเกมเศรษฐีนะครับวันนี้ก็มาสู่กับน่าจะหาอาวุธที่สามารถปราบพีฮยองรังได้นะครับผมก็คืออีเวนต์เนี้ยเป็นอีเวนต์ของพีฮยองรังแน่นอนว่าเกลื่อนเซิร์ฟแน่นอนก็เลยผมก็เลยคิดว่าผมจะมาหาอาวุธปราบพีฮยองรังให้ได้นะครับผมคือมาปราบพีฮยองรังนะก็ดูจากสภาพแล้วผมว่าอาวุธที่สามารถปราบได้มันก็มีอยู่ผมที่ผมคิดน่าจะมีอยู่สองชนิดด้วยกันก็คือหนึ่งหมัดนวมพิฆาตนี่ครับผมนวมชกแม่นยำนะครับผมคือหมัดนวมพิฆาตสองก็น่าจะเป็นแม่เหล็กกักกันนะครับผมแม่เหล็กกักกันคือไอ้นี่ครับผมเป็นแม่เหล็กของครอบครัวนะครับผมส่วนการวิกกับโดนบริการคือหมวกสงกรานต์กับโดนการวิกมันยังไม่ถือว่าเป็นอาวุธที่สามารถปราบได้นะครับผมคืออาวุธปราบที่แท้จริงก็คือจะมีนวมชกแม่นยำกับแม่เหล็กกักกันนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นสองจี้ชิ้นนี้นะครับผมแต่จะเล่นด่านละตัวนะครับผมก็คือจะเล่นจี้ชิ้นนี้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบและเล่นจี้ชิ้นนี้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับผมคือถ้าเกิดมันระบาดจริงๆสองจี้นี้รับรองว่ามีประโยชน์เว้นซะแต่ว่านวมชกจะไม่ออกกับแม่เหล็กกักกันจะไม่ดูดนะครับผมหรือไม่ก็มีของป้องกันนะครับผมโอเคเราจะมาเริ่มโอเคครับผมตาแรกเรามาเจอกับน้องโจอี้นะครับผมอือหือน้องโจอี้ก็ไม่ได้เห็นมานานแล้วนะก็น่าจะเป็นสายวิกตอรี่นะครับผมขอดูก่อนนะนางเป็นสายโอ้ยนางสายล้มนี่นะนี่นี่นางสายล้มเลยดูจากสภาพก็คือจะมีหนึ่งปืนฟองสบู่นางฟ้าเด็กมาปลายออฟสร้างหลุมดำสองก้อนหินแบบมหาเศรษฐีออฟตกพื้นที่สามก้อนหินแบบสายลับออฟออกเกาะและสี่แม่เหล็กกำเนิดไฟฟ้าออฟ double เฮ้ย double ยี่สิบเปอร์เซ็นต์หรอเฮ้ยเดี๋ยวหูน้องได้มาด้วยเหรอเฮ้ยหายากอยู่นะไอออฟ double แบบเนี้ยหายากอยู่หายากอยู่จริงออฟ double ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์อะปกติมันจะได้ยี่สิบห้าสิบเก้าอะไรอย่างนี้อันนี้ถือว่าหายากอยู่นะครับผมโอเคเราจะมายืนตรงนี้ครับผมออกไหมครับไม่ออกกับดัก spy ออกเราจะวางไว้ตรงนี้โอเคจบ turn วันนี้เราจะมาโชว์แสดงศักยภาพของนมชกแม่นยำนะครับผมก็ใครเห็นผมก็อย่าลืมไปฝากดูอ่าผมก็ทิ้งเอทิ้งเอเมนไว้เรียบร้อยแล้วก็คือ YouTube นะครับผมก็ YouTube ก็มีชื่อว่าช่อง MelodyCaster นะครับผมก็ใครที่มาติดตามหรือมาชมก็มาติดตามกันเยอะๆนะครับผมคือ stream อ่ะแน่นอนว่าผมอยากจะ stream แต่ว่าผมต้องดูก่อนว่าคนจะเยอะป่ะถ้าคนเยอะผมก็จะทำการ stream ทันทีเลยนะครับผมก็ stream ก็ไม่ได้เสียเวลานะผมก็อยากจะ stream เหมือนกันแหละจริงๆ stream ให้คนดูอ่ะเออ stream แบบ แบบมีการคุยกันบ้างมีอะไรบ้างว่าจี้นี้ดีไหมจี้นี้ดีไหม การตัวละครนี้ควรทำไหมอะไรไม่ควรทำก็เราจะมาคุยกันเลยนะครับผม แล้วก็เผลอๆมีการ cast เกมอื่นด้วยนะครับผมโปรเจกต์ที่ผมจะ cast ก็มีนะก็คือ Plants versus. Zombies นะครับผมเป็นภาคสองซึ่ง เกมที่เกมนี้ที่ผมพูดว่าเกมนี้มันเก่านะมันก็ประมาณเกือบ อ่าเกือบสิบกว่าปีเอ้ยเกือบประมาณ เจ็ดแปด ปีสมัยเด็กๆใครเคยเล่น Plants Zombie ภาคหนึ่งนะโคตรสนุกอ่ะเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับผมแล้วคือตอนนี้อ้าว อ้าวจบแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหมัดยังไม่ออกเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหมัดยังไม่ออกเลยเดี๋ยวผมขอเล่นอีกตาหนึ่งนะเดี๋ยวผมขอลองเล่นเล่นอีกตาหนึ่งคือเราจะมาโชว์ศักยภาพของหมัดนะโอเคครับผมตาที่สองโอ้โหเจอดาดายังเย็ดเคอันนี้น่าจะยากอยู่เจอดาดายังอันนี้น่าจะยากอยู่ไม่มี buff ครับโอ้โหที่ <laughs> โอ้โหเดี๋ยวค่อยดูทีหลังเดี๋ยวทอยก่อนครับทอยเบิ้ลสิบครับผม อ่าฮะ ไม่สร้างเดี๋ยวผมสร้างสามหลังเพื่อล่อปีไว้ก่อน <laughs> เดี๋ยวสร้างสามหลังเพื่อล่อไว้ก่อนคือเราจะล่ออ่าดาดายังนะครับผม ให้ดาดายังมาซื้อครับ คีวนเราจะมาไว้ตรงนี้ ดันดักตรงนี้ครับผมโอเคก็มาดูจี้ดาดายังก่อนนะครับผมเดี๋ยวค่อยดูตอนนี้คืออ่าเอาแม่เหล็กมาจี้ดาดายังที่ใส่ก็คือหนึ่งไม้เท้าหลุมเวทออฟป้องกัน สองกวนคิดแบบไกเซอร์ออฟผ่านจุดสตาร์ทสามตัวบีซีโอออฟรับมาเบิลและสี่ตุ๊กตาหมีกอบลินที่ถูกปลุกออฟตันนางฟ้าอ่า ดาดายังสร้างเมืองครับสร้างไม่ออกครับอ่าโอเค ทอยสิบสองครับ ทอยเก้าขอบคุณครับ โอเคมัดออกครับโอ้ เฮ้ยดีๆอยู่มัดออกตรงนั้นดีอยู่โอเคครับกระดักสปายวางไว้ตรงนี้ครับผมไป เออเนี่ยคืออาวุธลับของดัดเอ้ยอันนี้คืออาวุธลับของไอ้นี่ครับผมอาวุธลับของที่ไว้ไว้ปราบบีไฮยองรักนะครับผมแต่อันนี้มาปราบดาดายังแทนทั้งนั้นโอเคก็ชิ้นนี้ฝุ่นถามว่าปราบได้นะชิ้นนี้ปรับได้เดี๋ยวเรามาดูชิ้นที่สองกันครับผมเป็นชิ้นที่เขาเรียกว่าแม่เหล็กกักกันนะครับผมเดี๋ยวขอเวลาไปแป๊บนึงนะเดี๋ยวมานะครับผมเอาแล้วครับผมก็มาเรียบร้อยแล้วครับผมอาวุธชิ้นที่สองที่เราจะมาปราบ บีไฮยองลังก็หวังว่าถ้าเจอคือผมก็ไม่อยากจะเจอเหมือนกันนะเพราะว่า เลน่าช่วยน้ำมันปราบยากแต่ว่าถ้าเป็นไว้มูหุ่นปราบได้นะครับผมแต่ว่าอันนี้คือผมมาใส่เป็นแม่เหล็กกักกันนะครับผมก็เป็นอาวุธอีกชิ้นหนึ่งที่สามารถปราบได้หลายตัวเป็นอาวุธที่แบบถ้าจี้นี้มันมา ควรหาเอาจริงควรหาเป็นเป็นแม่เหล็กที่น่ากลัวมากเลยนะครับผมโอเคก็น่าจะเจอคนเดิมเจอโจอี้จำชื่อได้อยู่ <laughs> จำชื่อได้อยู่เจอโจอี้คนเดิมโอเคครับอ่าเดี๋ยว คือยังไม่เข็ดอ่ะ เอาละทอยสิบครับผม สิบสอง เอ่อ สร้างสามหลังเยอะล่อเหยื่อไว้ ไม่ออกครับทอยสิบครับ เห็นอ่า เลือก teleport มาตรงนี้ครับ สร้างหลุมดำตรงนี้ โอเค จบเทิร์นครับผม อ๋อ double โฮ สามหลังไหมสามหลังไหมสามหลังครับ มั่นใจมาก แต่ไอ้แป้นนี้แม่งก็ออกดีเกินนะเออแม่มหาเศรษฐีเนี่ย นางฟ้าครับโอเค เอาจริงนะยังไม่ได้เห็นเอฟเฟกต์ของแม่เหล็กกักกันเลยเนี่ยเนี่ยยังไม่เห็นเลยไหนๆยังไม่เห็นเลย เออ ออกเกาะครับเวลาออกเกาะอีก เอ้ย เออ โอเคจะได้เห็นเอฟเฟกต์แม่เหล็กกักกันสักที อ่าทอยสองครับ ทอยสองครับโอเคเดี๋ยวผมจะสร้างสามหลังเลยแล้วก็ให้มันเด้ง ไม่เด้งเฮ้ยโอ้โหสามครับ สามที่ห้าโอเคครับยังได้อยู่ ขีโคเลมโลทำงาน แต่ผมจะไม่สร้างหลุมดำเพราะว่าเราจะต้องการเห็นเอฟเฟกต์ของแม่เหล็กกักกันนะเราต้องการเห็นเอฟเฟกต์ของแม่เหล็กกักกัน นะครับผม เราต้องพยายามให้เราคือต้องทำให้ได้คือเราอัดมาเราอัดมาแล้วตอนนี้คือเราอัดคลิปมาแล้วตอนนี้ผมอัดมาสิบสองนาทีนะครับผม คือไม่ใช่โจอี้วิ่งมาผ่านเมืองอีกนะอันนี้คือผมจะแบบ hot head แน่นอนอะผมจะ hot head อะ คือผมชนะได้แต่ผมจะ hot head เรื่องคือแบบ เฮียจะมาลองเอฟเฟกต์แม่กักกันก็ไม่ให้ลองไงเนาะแบบเนี้ย ไอโฟนครับ เลือกครับเอ่อ แปดสิบสองครับ อ่า โอเค เด้งครับอ่าฮะนี่เอฟเฟกต์ไม่ได้กับการทำงานแต่ว่ายังไม่ถึงอาจจะไม่ใช่เมืองของโจอี้ โจอี้อยู่สิบสองเราทอยสิบครับผม โอเค เอาละ อย่าเป็นค่าผ่านทาง ซื้อดูดโอเคแล้วก็เราจะถ้าเราสร้างหลุมดำเราสร้างได้ครับผมแต่เมื่อเวลาดูดฟองที่เราสร้างจะหายไปครับผมมันจะเปลี่ยนเป็นกรงแทนและกรงจะไม่สามารถ ทำอะไรได้นี่คือความสามารถพิเศษของกรงนะครับผมกรงแม่งจะน่ากลัวตรงนี้ครับผมเดี๋ยวผมว่าคงต้องตัดคลิปไอ้มูฮุนทิ้งนะเพราะว่ามูฮุนแม่เหล็กไม่ได้แสดงเลย เดี๋ยวเราจะเอาคลิปที่แบบว่ามาแสดงจริงๆจังๆมาเลยนะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ก็ผมขอทำการจบเพียงเท่านี้นะครับผมก็เราได้เห็นว่าหมัด กับดูด ศักยภาพทั้งคู่มันบ่งบอกได้ชัดเลยนะว่ามันดีมากนะครับผมคือ ดูดอะคือถ้าดูดได้ปุ๊บ บีไฮบีไฮยองลังก็น่าจะเละอะแต่ว่าผมก็มีที่จริงผมก็น่าจะอัดตรงคลิปบีไฮยองลังนะแต่ว่าไม่ได้อัดนะเพราะว่าตรงนั้นช่วงนั้นเป็นลงช่วงที่แบบผมลงลีดเพชรด้วยไง ลงลีดเพชรด้วยแล้วก็ช่วงที่ผมเล่นวันโมฮุนแล้วใส่หมัดด้วยเจอบีไฮบีไฮยองลังก็ประมาณสักสามเกมแต่ว่า อ่าไม่ได้อัดด้วยไงก็ถ้าอัดก็ฝ่ายที่คงผมอัดไปตั้งนานแล้วนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับผมใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub เป็นไปได้ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมคลิปหน้าแน่นอนเป็นคลิปของการรวมจะเอาธนู master ใครที่ รอดูอยู่แน่นอน คุณจะได้เห็นแน่นอนครับผมแต่วันนี้คือเป็นการรีวิวของว่าอาวุธพิฆาตสองชิ้นสามารถทำอะไรได้ที่จริงยังจะมี combo หนึ่งคือ combo บาดเชืออาร์มอร์ปาร์ตี้ผสมกับ ผสมกับแม่เหล็กกักกันแต่ว่าเลนหน้าก็ทำได้นะครับผมแต่ว่าเราจะยังไม่ทำคลิปนะครับผมเราจะทำคลิปประมาณก็พรุ่งนี้นะครับผมโอเคซึ่งคลิปนี้ไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ